สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับชมลายมือ channel ค่ะ วันนี้มีอะไรมาให้ทดสอบกันเกี่ยวกับอุปนิสัย ดูจากลายมือเนื้อมือของเราได้เลยนะคะ มาค่ะทุกคน แบมือทุกคนออกมาค่ะ แล้วจิ้มลงไปที่ฝ่ามือเราค่ะ แล้วก็ปล่อย มาดูสิคะว่ามือของใครเด้งสู้ไหม หรือว่ากดลงไปแข็งปัก หรือกดลงไปแล้วยวบไปเลย หรือกดลงไปแล้วเด้งขึ้นมา ถ้าเป็นลักษณะแบบแรกก็คือ กดลงไปแล้วเด้งขึ้นมา หมายถึง เป็นคนใช้ชีวิตค่อนข้างยืดหยุ่นนะคะ ไม่ตึงเกินไป ไม่หย่อนเกินไป อยู่ในระดับดีๆนะคะ หมายถึงมีเรื่องมีราวอะไรก็ผ่อนปรนได้ ปล่อยผ่านได้นะคะ แต่ถ้ามือใครที่กดลงไปแล้วแข็งแน่น แบบนี้ค่ะ เป็นคนที่ค่อนข้างเก็บความรู้สึกปล่อยออกไม่ได้นะคะ เครียดนานนะคะ หรืออีกอีกในหนึ่งก็คือมีทิฐิสูงเอาแต่ใจนั่นเอง แต่ถ้ามือใครที่กดลงไปแล้วยวบไปเลยเนี่ยค่ะ คุณใช้ชีวิตหย่อนยานเกินไปนั่นเองนะคะ คนเราไม่มีความพอดีเนาะ จริงไหมคะทุกคน อยากรู้เหมือนกันค่ะว่า ผิวมือเนินมือของทุกคนเป็นแบบไหน คอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังดูนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ